มาดู Random Clip เออไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันนะคะ นี่อัดรอบที่สองละ เมื่อกี้มีข้อความมิจฉาชีพขยะเข้ามา ไม่ต้องบอกเลยว่าโกรธขนาดไหนนะ อัดมาได้ครึ่งทางแล้วอะสะดุดเลยอะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครอธิษฐานนะคะ ขอให้ออกมาใช่และตรงนะ ไปกันเลย โอเคค่ะ รู้เลยเขาคนนี้อยากจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะ เหรียญคือสิ่งที่มีค่า เหรียญคือ เอ่อ เป็นในลักษณะของความมั่นคงก็ได้ อยากจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ ถ้าเป็นคนเก่าในอดีตก็คือน่าจะเป็นคนที่ ห่างหายจากความสัมพันธ์ไปแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคย support เขาก่อนก็ได้ ในด้านของการเงินการทองก็เป็นไปได้นะ ว่าเขาอยากจะมาหยิบยื่น เอ่อ เงินตราหรืออะไรเงี้ยคืนคุณ แต่ทั้งนี้เดี๋ยวดูไพ่ขยายไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลานี้มันก็เป็นได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่แหละนะ มันคือใครก็ได้ที่คุณนึกถึงอ่ะ คนคนนี้เขาอยากจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะ สิ่งที่มันมีค่า สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มีความพิเศษอะค่ะ อยู่ในนั้นอ่ะ เขาอยากมาหยิบยื่นสิ่งนั้นให้กับคุณนะ สองเหรียญเกิดขึ้น มองว่าไอ้คนคนนี้ที่อยากจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณเนี่ย เขาอยากประคับประคองความสัมพันธ์กับคุณนะคะ จริงๆน่ะ ไพ่สองเหรียญน่ะ มันบ่งบอกได้ว่า เอ่อ การเงินของเขาอาจจะมีการฝืดเคืองก็ได้ แต่ก็ไม่ได้เป็นลักษณะอย่างนั้นเสมอไปนะ มันน่าจะเป็นในเรื่องของการอยากประคับประคองความสัมพันธ์กับคุณ เพราะว่ามันตั้งต้นมาว่าเขาคนนั้นอยากหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากมีสิ่งมีค่ามอบให้กับคุณได้ถือไว้ แล้วก็มันก็จะเป็นลักษณะว่าเขาอยากประคับประคองความสัมพันธ์กับคุณน่ะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น พลังงานวันนี้มันเป็นในทิศทางของคนที่คุณนึกถึงแหละ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าในอดีตของคุณที่มีประเด็นไปแล้ว คนใหม่ที่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เป็นไปตามที่คุณนึกเลยนะ แล้วก็แล้วแต่หน้าไพ่จะเล่าด้วยค่ะ ค่ะเขาอยากประคับประคองความสัมพันธ์กับคุณน่ะ ไปจนถึงที่เรียกได้ว่าได้คอมมิตกัน ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ได้แต่งงานกัน อะไรแบบนั้น ไพ่สี่ไม้เท้ามันเป็นลักษณะของคนที่อยากจะลงหลักปักฐาน อยากจะแต่งงาน อยากจะใช้ชีวิตร่วมกัน สร้างชีวิตไปด้วยกัน อยากมี commitment ไม่ใช่แค่อยากมี commitment ต้องการที่จะผูก commitment เอาไว้กับคุณ อะไรแบบนี้ หรือมันเป็นเป้าหมายที่คนคนนี้วางรากฐานไว้ว่าจริง เอ่อ ในอนาคตของเขา เขาต้องการที่จะมีคุณอยู่ในลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ คือใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ประมาณแบบนี้นะ โอ้โห มาแต่ดีๆนั่นเลยสองไม้เท้าเกิดขึ้น ความสัมพันธ์นี้มันมีความรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้า ในทิศทางที่ มีเพียงเราสองคนอะไรอย่างเงี้ย หยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันเป็นกันและกันในชีวิต แล้วก็พัฒนาไปได้จนถึงคำว่าการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ ได้ทั้งพลังงานคนเดิมที่ยังอยู่ในชีวิตของคุณอยู่นะคะ แล้วก็ได้ทั้งพลังงานคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณเช่นกันที่คุณอาจจะนึกถึงเขาอยู่นะ เพราะว่าแม่หมอบอกแล้วว่าให้คุณนึกถึงคนที่คุณอยากจะรู้ใช่ไหมเนี่ยคุณเองคุณก็เหมือนกับว่าคุณก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับเขาเหมือนกัน ไพ่เหรียญกับไพ่ถ้วยเนี่ยที่มันบอกคุณก็มีสิ่งดีๆอยากมอบให้กับเขา เขาก็อยากทำสิ่งดีๆต่างๆที่จะให้กับคุณ มันเป็นทิศทางความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ เอ่อ เราทั้งสองคนใจตรงกัน แล้วก็อยากจะพัฒนาจนได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างนั้นนะคะ เหมือนเป็นพลังงานแรนดอมต่อจากเมื่อวานก็ว่าได้นะเนี่ย โอ้ อุตส่าห์จะไม่พูดถึงคนเก่าและไอ้คนเก่าก็จะกลับมา โอเค เมื่อมันเป็นหกไม้เท้า แม่หมอก็ต้องพูดถึงคนเก่าด้วยละ ไม่ว่าคนที่คุณนึกถึงในใจจะเป็นคนเก่าในอดีตที่จบกันไปแล้ว หรือคนเดิมๆที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ไม่ได้หนีหายตายจากไปจากกันตรงไหน หรือคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณที่ตามที่คุณนึกถึงตั้งจิตอธิษฐานเนี่ย ใดๆก็ตามคนคนนี้ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นคนใหม่ในชีวิตของคุณที่คุณนึกถึง คนคนนี้มีโอกาสที่จะเรียกได้ว่า เคยเวียนว่ายตายเกิดเจอกันกับคุณเป็นคู่ในอดีตชาติของคุณนี่แหละวนกลับมา แต่ถ้าเกิดว่าในทิศทางที่คุณกำลังถามถึงคือคนที่จบคนที่ห่างหายกันไปแล้ว ไอ้คนคนนี้มันก็จะเวียนกลับมาในชีวิตของคุณนั่นแหละ เวียนกลับมา และการเวียนกลับมาของเขาก็เป็นการเวียนกลับมา อยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง แล้วก็อยากจะมามีคอมมิตเมนต์กับคุณนะคะ คืออยากสร้างครอบครัวกับคุณนั่นเองนะ ในการที่จะวนกลับมา อืม พลังงานวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตกันอยู่แล้วคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิต หรือคนเก่าที่เลิกลากันไป จะเป็นในทิศทางนี้เหมือนกันหมดค่ะ คือมันอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ ก้าวหน้าไปด้วยกัน แล้วก็อยากใช้ชีวิตคู่ อยากทำโมเมนต์ดีๆให้แก่กันและกัน อยากจะสร้าง รากฐานไปจนถึงคำว่าได้แต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันแบบนี้นะคะ ในอดีตคนคนนี้ น่าจะมีความยุ่งเหยิงในชีวิตพอสมควร อันนี้น่าจะเป็นพลังงานคนเก่าๆละ คนที่ถามถึงคนเก่าๆที่ห่างหายจบกันไป ห้าไม้เท้าเกิดขึ้น เขาอาจจะมีเรื่องราวยุ่งเหยิงในชีวิตของเขามากพอสมควร ถ้าเป็นคนเก่าที่จบกันไปแล้ว ก็คือเป็นคนที่ห่างออกจากชีวิตกันไปแล้ว คนนั้นเขาจะวนกลับมานะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนใหม่ๆอ่ะ ก็คือเป็นเป็นในลักษณะที่ว่าเขาก็อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณค่อยพัฒนาไป กรณีเป็นคนเก่าที่จบกันไปแล้ว คือชีวิตของเขามันเคยมีความยุ่งเหยิงวุ่นวายมาก่อน และเขาน่าจะหายจากชีวิตของคุณไปนั่นแหละ จึงเกิดการที่เรียกได้ว่าอยากจะวนกลับมานะ ส่วนของคุณเหรอ เนี่ย ราชินีไม้เท้าชีวิตของคุณเพียบพร้อมทุกอย่างละในทุกๆด้านนะคะ คุณเป็นคนที่มีใจอบอ้อมอารี เป็นคนที่เมตตาคนนะ คุณชอบปลูกต้นไม้ คุณชอบเลี้ยงสัตว์ คุณมีความสุขอยู่กับสิ่งรอบตัวที่ เป็นสิ่งเล็กๆอ่ะ คุณไม่ได้เป็นคนที่ต้องไปไขว่คว้าหาความสุขที่มันเกินตัว คุณมีความสุขอยู่กับสิ่งรอบๆตัวคุณในทุกๆวันอะไรแบบเนี้ย พลังงานของคุณมันเป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ เพราะคุณใส่ใจกับสิ่งเรื่องราวแล้วคุณเติมเต็มให้ตัวคุณได้เนี่ยแหละ คุณถึงได้มีรักใหม่ๆเข้ามาในชีวิตรักดีๆเข้ามาในชีวิตที่เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปจนถึงความมั่นคง ในกรณีของคนที่มีคนใหม่ๆเข้ามาดูใจแล้วคนใหม่ๆของคุณเขาก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นแหละ ไปจนถึงที่เราได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แต่คุณอย่าลืมนะว่าไอ้คนเก่าของคุณมันก็จะกลับมาด้วยเหมือนกันเนี่ยในเวลาเดียวกันเนี่ย มันก็อยากวนกลับมาในชีวิตของคุณทีนี้คุณต้องตัดสินใจเลือกดีๆแล้วค่ะ ว่า ในขณะที่คุณก็มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วเนี่ยไอ้คนเก่าคุณมันก็จะวนกลับมาด้วยเนี่ยคุณจะจัดการยังไง นี่ค่ะเดทเกิดขึ้นไอ้คนเก่าๆเนี่ยนะที่มันเคยห่างหายตายจากคุณไปแล้วจบกันไปแล้วเนี่ย ไอ้เดทคนนี้มันจะวนกลับมาในชีวิตของคุณด้วยในขณะที่คุณก็มีพลังงานคนใหม่ๆของคุณเช่นกัน ทีเนี้ย คุณต้องตัดสินใจดีๆแล้วค่ะว่าคุณจะรับฟังอีกไหมคุณจะให้โอกาสใครไหมนะเพราะตอนนี้คุณอยู่ในสถานะที่เรียกได้ว่าคุณสามารถเลือกได้เลยอะมีคนมาให้คุณเลือกเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าที่จะวนกลับมาหรือคนใหม่ที่ยังอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ มีเสน่ห์นะเนี่ย การที่คนเก่าออกจากชีวิตของคุณไปอ่ะมันออกไปที่บอกว่าความสัมพันธ์มันยุ่งเหยิงเพราะเขาดึงความสัมพันธ์คนไว้ในความสัมพันธ์หลากหลายค่ะเขาดึงคนไว้ในชีวิตเขาหลากหลายมาก คบซ้อนนั่นแหละอะพูดตรงๆ มันเป็นพลังงานแห่งการคบซ้อนดึงคนอื่นมายุ่งกับในชีวิตของเขามากจนทำให้เหมือนกับว่ามีความชัดเจนให้คุณไม่ได้แล้วเขาก็เฟดออกจากชีวิตของคุณไปในอดีตทิ้งเทคุณไป นะ ถ้าเป็นคนเก่าที่มันจะวนกลับมาเนี่ยแต่เวลานี้บางคนอย่างที่บอกค่ะว่ามีคนใหม่เข้ามาในชีวิตละคนใหม่ของคุณก็ดันเป็นคนที่ดีซะด้วยเพราะว่าเขาชัดเจนกับคุณและเขาต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยไปจนถึงเป็นคู่ชีวิต ซึ่งจริงๆทิศทางในวันนี้ที่แม่หมอเห็นคือ คุณก็ พร้อมจะคอมมิตกันกับคนใหม่ของคุณอยู่แล้วนะ ในบางคนแต่บางคนที่ยังไม่มีใครเข้ามาก็คือเริ่มต้นกับตัวเองมีความสุขกับสิ่งรอบๆตัวนั่นแหละนะแล้วก็แสดงว่าคนเก่าของคุณอ่ะมันก็จะวนกลับมาแค่นั้นเองนะคะ คุณเป็นผู้เลือกวันนี้คุณเลือกได้ละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เทพคตินะว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ <coughs> โอเค คนเดิมๆในอดีตคนนั้นที่มันไม่เคยมีความชัดเจนกับคุณ ที่วันนี้มันจะมั่นหน้ามั่นโหนกอยากมาในชีวิตของคุณเนี่ย มันจะมามอบความชัดเจนให้กับคุณ ถ้าในอดีตเขามีอะไร เขาปิดบังซ่อนเร้นไม่เคยพูดกับคุณ มันเป็นลักษณะว่าวันนี้เขาอยากจะกลับมา แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาอะให้คุณฟัง แต่อยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะรับฟังเขาหรือเปล่านะ เพราะพลังงานของคุณน่ะในวันนี้มันเป็นลักษณะของคนที่หลุดพ้นจากเขาไปแล้วอะค่ะ มันมีพลังงานใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว เวลาเนี้ยถ้าเกิดเป็นคนเดิมๆในชีวิต ก็มีความอ่อนไหวในชีวิตของเขามากเป็นพิเศษ พระจันทร์ที่เกิดขึ้นคือลักษณะของคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว แสดงว่าช่วงเวลานี้เดี๋ยวนี้เขาค่อนข้างจะคิดเยอะคิดมากในเรื่องของคุณพอสมควรเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วมันเป็นทิศทางว่าตัวเขาเองก็ไม่เคยชัดเจนให้กับคุณในอดีตด้วยนะ เขากำลังอ่อนไหวในเรื่องของคุณ เป็นไปได้ค่ะว่าอาจจะเกิดการสอดส่องกันเกิดขึ้นและเห็นคุณน่ะมีพลังงานคนใหม่ๆเข้ามาเตาะคุณในชีวิตเวลาแบบเนี้ย แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ไง เพราะเขาเป็นคนที่เทคุณไปเองในอดีต แล้วพลังงานวันนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง และกับคนที่อยู่แวดล้อมรอบข้างตัวคุณน่ะ อืม คุณตัดจบจริงนะ พอพระศิวะเกิดขึ้น ถ้าเป็นพลังงานเก่าๆคุณไม่เอาเลย แสดงว่าเวลานี้คุณเปิดใจให้กับคนใหม่ของคุณละ คนใหม่ที่เขาชัดเจนกับคุณมาตั้งแต่แรก และเขาปฏิบัติดีกับคุณมาตลอด คุณให้ใจกับคนคนนี้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้คุณรู้ว่าเขารักคุณมาก เพราะครั้งหนึ่งคุณเคยทุ่มเทให้กับคนเก่าในอดีตของคุณมาก คุณจึงรู้ว่าการที่คนคนนี้อยู่ในชีวิตของคุณ ทำทุกอย่างเพื่อคุณนี่คือเขารักคุณอย่างจริงใจ แล้วเวลาในที่แม่หมอเห็นคือ คุณเปิดทิศทางหัวใจของคุณให้กับคนที่เข้ามาในชีวิตคนใหม่แล้ว เพราะคุณไม่ได้เห็นอนาคตกับคนเก่าที่มันจบไปไง แต่คนเก่ามันก็จะวนกลับมาในชีวิตของคุณนึกออกหรือยัง ประมาณนี้ ไพ่พ่อพระศิวะเกิดขึ้น คุณตัดจบจริง คนคนนี้ไม่ได้เข้ามาในชีวิตของคุณง่ายละ แสดงว่ามันเป็นวิบากของเขาอะค่ะ ที่เขาเคยทำกับคุณนั่นเองนะ คุณตัดเขาแล้ว แล้วคุณก็มีความสุขอยู่ในพื้นที่ของคุณ ร้องรำทำเพลง มีความสุขกับการปลูกต้นไม้ การไปท่องเที่ยวตามสวนต่างๆ อะไรของคุณอะที่มันเป็นกิจกรรมนันทนาการของคุณ คุณมีความสุขกับคนของคุณ กับแวดล้อมรอบข้างของคุณ โดยที่คุณน่ะ ไม่ได้ไปนั่งนึกถึงเขาคนนั้นอีกเลยนะ แต่ในขณะที่คนคนนั้นกลับรู้สึกว่าเหมือนรักคุณมากมาย เพราะเขาเป็นคนที่ทิ้งหายไป เหมือนเพิ่งมาเห็นความสำคัญกับคุณในเวลาที่เขาทำคุณหลุดมือไปแล้ว พลังงานไพ่พระแม่ลักษมีเป็นในลักษณะที่เขามองว่าคุณค่อนข้างมีความมั่งคั่ง มีความมั่นคงในพื้นที่ของตัวเอง มีคนเข้ามารักคุณเยอะแยะมากมาย ในขณะเดียวกันเขาเองก็ตกหลุมรักคุณอีกครั้ง ยังไงอย่างนั้น เป็นการที่เหมือนกับเขาเพ่งโทษตัวเองด้วยแหละว่า ทำไมในช่วงเวลานั้นเขาถึงได้เลือกที่จะปล่อยคุณออกจากความสัมพันธ์ไปอ่ะ แต่เขาก็คือทำผิดทำพลาดไปแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ นั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้เขาอะอยากจะมั่นหน้ามั่นโหนกเขานะ ลงสนามแข่งขันด้วยอีกรอบนึง แม้ว่าคุณจะมีใครในชีวิตก็ตามประมาณอย่างเงี้ยนะ เหมือนจะลงมาให้คุณต้องตัดสินใจอีกครั้งว่าคุณจะเลือกใครประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากการที่ ตัวเขาเองแหละ ก่อเรื่องก่อราวไว้เองในอดีตนะคะ แล้วก็ ตัดสินใจผิดพลาด เลือกทางเดินผิดพลาด มันเลยกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำให้กับคุณ และคุณต้องแบกรับมาตลอดเนี่ย มันหวนกลับไปหาเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในเวลาเนี้ย ใดๆก็ตามนะคะ คนคนนี้ เขาไม่ยอมแพ้หรอก ต่อให้คุณมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็ตาม ทิศทางที่แม่หมอเห็นคือ เขาก็จะวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกด้วยเหมือนกัน เหมือนมาให้คุณได้ตัดสินใจจริงๆนั่นแหละว่า เออ ลองคิดใหม่ได้ไหม จะเลือกแบบนี้จริงๆใช่ไหม อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วคนคนนี้เขาก็ขาดคุณไม่ได้แหละ เพราะคุณเคย support เขาดีกับเขาทุกอย่างอะ แต่มาตื่นรู้ที่หลังอะว่าเขาอะทำลายคุณนะ ใช่ว่าคุณจะสนที่ไหน ในเวลาเนี้ย คุณเนี่ย มีความสุขกับคุณมากๆนะ คุณไม่เคยสนใจเขาเลย เผลอๆนะ ความสุขของคุณเนี่ย คุณมีความสุขกับคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะได้ไปท่องเที่ยวร่วมกัน มีเวลากิจกรรมร่วมกัน อะไรแบบเนี้ย เวลาเนี้ยเขากลับรู้สึกเลยว่า คุณมีความสุขในพื้นที่ของคุณ กับคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณ แต่เขาสิกลับเป็นคนที่คุณหลงลืมเขาไปแล้วใช่ไหม อะไรแบบเนี้ย คุณไม่นึกถึงเขาจริงๆแล้วใช่ไหม ใดๆก็ตาม เขาเป็นคนที่ชอบเอาชนะนะคะ เป็นคนที่บ้าอีโก้ด้วย ในอดีต ตอนนี้ก็ยังคงบ้าอีโก้อยู่เหมือนเดิมนะเพื่อน เพราะว่าไพ่เทพพระอังคารมันขึ้นนะ ต่อให้อุปสรรคมันยากแค่ไหน ต่อให้คุณปิดกั้นกำแพงใจสูงส่งมากแค่ไหน คนคนนี้มันมีความรู้สึกว่ามันอยากเอาชนะใจคุณให้ได้อีกครั้งนะคะ มีความร้อนรุ่มอยู่ในใจ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนก็ไม่ชอบที่เห็นชีวิตคุณมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณอะ ความรู้สึกของเขาคือคุณต้องเป็นของเขาคนเดียวเท่านั้นอะ เพราะฉะนั้นอะ ใดๆก็ตามคนเก่าในอดีตของคุณก็จะกลับมาในขณะที่คุณก็มีรักครั้งใหม่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ส่วนใครที่เข้ามาฟังแรนดอมในวันนี้ที่คุณยังไม่มีพลังงานรักคนใหม่เข้ามา ก็ให้รู้ไว้ว่าในเร็ววันนี้คุณอาจจะมีรักครั้งใหม่ๆเกิดขึ้น หรือในความหมายเดียวกันคือคุณอาจจะเริ่มต้นกับตัวคุณเองแล้ว คือคุณรักตัวเองมากพอที่คุณจะไม่เหลือพื้นที่ไปรักใครได้อีกเลย ให้มาทำร้ายคุณนะคะ ประมาณนี้ก็คือคุณจะเริ่มต้นกับตัวเอง นั่นแหละนะ คนคนนี้ท้ายที่สุดกรณีพลังงานคนเก่าๆมันจะบูชาความรัก ของมันน่ะ สุดๆไปเลย เพราะมันไม่ต้องการสูญเสียคุณ มันจะเป็นทิศทางกลับกันถ้าในอดีตคุณเคยรักคนเก่าของคุณมาก แต่เขาทิ้งคุณ เขาด้อยค่าคุณ เขาอิกนอคุณ วันนี้คุณอยู่กับคนใหม่ของคุณที่เขาเพียบพร้อมในชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้วอะคนคนนี้กลับรู้สึกว่าชีวิตเขาไม่ได้รับการเติมเต็มชีวิตเขาถูกคุณด้อยค่าเขาอะ แต่เขาก็สูญเสียคุณไปไม่ได้นึกออกไหม เพราะฉะนั้นนะมันจะเกิดกระบวนการ <coughs> อยากจะวนกลับมาในชีวิตของคุณทำทุกสิ่งทุกอย่าง จะพิสูจน์ความรักจะฝ่าฟันยังไงก็ได้เพื่อกลับเข้ามาในชีวิตของคุณประมาณนี้นะ <coughs> โอ้ยเสียงแม่หมอ ค่ะ พลังงานวันนี้มันเป็นเรื่องราวของคนที่มีรักใหม่ๆแล้วในชีวิตแล้วไอ้คนเก่าของคุณที่มันเคยทิ้งเทคุณไปก็จะกลับมา ในเวลาเดียวกันเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีพลังงานความรักใหม่ๆก็จะเป็นเรื่องราวที่ว่าคุณอาจจะมีรักใหม่ๆเข้ามาในเร็ววันนี้นะหรือคุณนั้นอาจจะเริ่มต้นกับตัวเองไปเรียบร้อยแล้วคือคุณรักตัวเองมากพอจนคุณไม่เหลือพื้นที่ จะรับใครเข้ามาในชีวิตอีกประมาณแบบนั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลค่ะว่าจะสรุป เรื่องราวว่ายังไงนะ เขาบอกว่าคนเก่าของคุณเนี่ยเขาไม่สามารถ move on เขาออกไปจากคุณได้ คนเดิมๆของคุณนะ เขา move on จากคุณไม่ได้ คุณออกจากชีวิตของเขาไปแล้วอ่ะแต่คนคนนี้มันเหมือนกับว่าเขายังยึดติดในตัวของคุณอยู่นะทั้งๆที่เขาเป็นคนทิ้งคนเทคุณไปอ่ะมันผิดพลาดในชีวิตของเขามาแล้วละสิถึงได้อยากจะวนกลับมาในชีวิตของคุณน่ะเออแต่คุณน่ะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วอ่ะจะยังไงล่ะเนี่ยคราวนี้คุณต้องตัดสินใจแล้วนะเพราะว่าเขา move on ไม่ได้แล้วเขาก็ไม่ยอมด้วยที่จะปล่อยคุณไปนะคะ คนคนนี้อาจจะมีการร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กรณีเป็นความสัมพันธ์เก่าๆของคุณนะอาจจะมีการร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นว่าขอให้มีปาฏิหาริย์ให้ได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งได้ปรับความเข้าใจได้พูดได้คุยกันได้เจรจากันอะไรแบบนี้เพราะว่าพลังงานมันเป็นลักษณะของการที่เรียกว่า คุณอาจจะปิดใจไปแล้ว <coughs> ปิดกั้นการสื่อสารไม่พูดไม่คุยอะไรกันแล้วอย่างเงี้ยนะคะแต่ส่วนคนที่มีรักใหม่ๆในชีวิต ของคุณน่ะมันเป็นไปในทิศทางที่พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอย่างมั่นคงนะ สายตาที่คุณมองคนเก่า <coughs> สายตาที่คุณมองคนเก่าในชีวิตของคุณ คุณมองว่าเขาไว้ใจไม่ได้ เพราะเขาเคยแทงข้างหลังคุณ เป็นเหมือนงูพิษที่ทำร้ายคุณในอดีตอะ เวลานี้การที่คนเก่าจะวนกลับมาในชีวิตของคุณบอกเลยว่ายาก ยากจริงๆค่ะ คุณปิดประตูใจ เรียบร้อยละ คุณไม่เอาเลยนะ ไพ่ร่วงมาเดี๋ยวแม่หมออ่านเลยนะ คุณปิดประตูใจเรียบร้อยแล้วกับเขาคนนี้นะคะ คุณไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์คนเก่าอยู่ในชีวิตของคุณอีกแล้ว ทั้งๆที่เขาก็จะวนกลับมานั่นแหละ แต่คุณเนี่ยได้เริ่มต้นกับคนใหม่ในชีวิตของคุณไปเรียบร้อยแล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับของคุณคุณมองว่าคนเก่าในชีวิตของคุณมันเป็นอะไรที่ มันแตกสลายไปเรียบร้อยแล้วอะมันกลับมาไม่ได้ แก้วที่แตกไปแล้วยังไงก็ไม่มีวันเหมือนเดิม อันนี้คือสิ่งที่คุณรับรู้ แล้วคุณรู้สึกนะคะ แต่คุณกลับรู้สึกว่าคนใหม่ที่อยู่ในชีวิตของคุณตอนนี้ เป็นคนที่เข้ามาแล้ว เป็นสิ่งที่ perfect ในชีวิตของคุณเนี่ยเขาเข้ามาเติมเต็มคุณก็ทำให้ชีวิตของคุณใจฟูขึ้น เขามีทิศทางในความชัดเจนในความสัมพันธ์ให้กับคุณในขณะที่คนเก่าในอดีตเขาไม่มีความชัดเจนอะไรให้กับคุณเลยมีแต่ความเสียหาย มีแต่ความเสียใจเพราะฉะนั้นสายตาที่คุณมองคนใหม่ในชีวิตของคุณก็คือ เข้ามานี่ยิ่งกว่า ถูกรางวัลที่หนึ่งเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตไม่ขาดทุนในลักษณะแบบนั้นเพราะมันมีแต่สิ่งดีๆที่เติมเต็มซึ่งกันและกันแต่ในขณะเดียวกันกับคนเก่าคุณกลับรู้สึกชัดเจนเลยว่าแก้วที่แตกไปแล้วยังไงก็สานต่อไม่ติดฉันไม่เอาเพราะยังไงเธอคืองูพิษในชีวิตของฉัน คุณรู้สึกแบบนั้นเลย พลังงานของคนที่คนเก่าจะวนกลับมาและคุณก็มีคนใหม่ในชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้ว แล้วแต่คุณนะคะว่าคุณจะเลือกยังไงนะคะในชีวิตของคุณคุณจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ถ้ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณนะก็ประมาณนี้ค่ะจบแล้วนะคะสำหรับแรนดอมวันนี้ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ